สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้คุณครูหน่อยก็จะมาสอนชาดกเรื่องกุฏิทูสกชาดกนะคะ หรือลิงพานกับนกขมิ้นนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถสรุปข้อคิด ใจความสำคัญของเรื่องได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ ชาดก ชาดกคือเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า มีแง่คิดและคติสอนใจที่ดีๆนะคะ อย่างเช่นชาดกเรื่องกุฏิทูกัสสชาดกที่วันนี้นักเรียนจะได้เรียนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีเรื่องเล่าดังต่อไปนี้นะคะ ในอดีตกาลพระมหากัสสปะมีพระภิกษุรับใช้อยู่สองรูปนะคะ อีกรูปหนึ่งขยันขันแข็งรับใช้ด้วยความจริงใจ แต่อีกรูปหนึ่งมีนิสัยเกียจคร้านนะคะชอบเอาความดีเข้าตัว วันหนึ่งเมื่อพระมหากัสสปะรู้เรื่องราวของพระภิกษุคนที่ปฏิบัติตนไม่ดีนะคะ ก็ได้พระมหากัสสปะก็ได้ว่ากล่าวตักเตือน และภิกษุรูปนั้นก็ได้โกรธแค้นพระมหากัสสปะมาก ถึงขนาดเผากุฏิหรือข้าวของทำลายข้าวของของพระมหากัสสปะทิ้งนะคะ และเมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่องก็ได้กล่าวไว้ว่า ในอดีตชาติ พระภิกษุรูปนี้ก็ได้ทำความผิดไว้แล้ว ดังนิทานชาดกที่จะยกตัวอย่าง เรื่องกุฏิทูกัสสชาดกนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ใกล้นกขมิ้นนั้นมีลิงอยู่หนึ่งตัวอาศัยอยู่ ลิงตัวนี้มีนิสัยชอบเกเรเล่นสนุกและเกียจคร้านในการทำงานค่ะ วันหนึ่งได้เกิดฝนตกหนัก ลิงซึ่งไม่มีที่อยู่เนื่องจากเวลาว่างก็ไม่ได้ทำที่อยู่อาศัยเล่นไปสนุกไปวันๆ ก็เกิดอาการหนาวสั่นเพราะตากฝนค่ะ นกขมิ้นซึ่งนอนอยู่ในรังก็ได้ถามเจ้าลิงว่า ท่านมีมือเหมือนมนุษย์ ทำไมไม่คิดสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อหลบฝนล่ะ เจ้าลิงโกรธเจ้านกขมิ้นเป็นการใหญ่นะคะ ที่มาสั่งสอนตนด้วยนิสัยไม่ดีจึงทำลายรังของเจ้านกขมิ้นทิ้งนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ เราควรหลีกเลี่ยงที่จะคบหากับคนพาลเพราะอาจนำภัยมาถึงตัวเรานะคะ เรียนแล้วค่ะนักเรียนสำหรับชาดกเรื่องกุฏิทูกัสสชาดกนะคะ นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องก็ให้ดูคลิปซ้ำๆนะคะ โดยหลังจากเรียนชาดกเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องตอบคำถามทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ชาดกเรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิด กี่ชนิดคะนักเรียนและตอบด้วยว่าอะไรบ้าง ข้อที่ 2 ลิงมีนิสัยอย่างไร เจ้าลิงมีนิสัยอย่างไรคะ ข้อที่ 3 นกขมิ้นมีนิสัยอย่างไร ข้อที่ 4 หากนักเรียนเลือกสัตว์สองชนิดนี้ นักเรียนอยากเป็นสัตว์อะไร เพราะอะไรนะคะ ตอบคุณครูมาด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ชาดกเรื่องนี้มีข้อคิดอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนโจทย์และตอบคำถามมาให้เรียบร้อยนะคะ